สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีบ่สมองสุบอนบ่สุขุสุคน พอๆกับช่องเอินคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ปลายังไงอีกเลย
ตำสาด
ซื้อมาครับ
ย่อมมาบ่เอายังย่อมข้ามบ่แม่นแล้วสิ
เจ้าซื้อเท่าไหร่บ่ บ่เจ้าซื้อ
ย่อมพี่น้องเอ้ย
คือบ่กัด คือบ่งุ้มลงในนี่มันตาย
อีหยังป่า ป่าอีหยัง มีแต่ผู้ซอยเนาะ ลายมันออกมาในนี่พี่น้องเอ้ยงาม อุ้ยตาย ก็มันลม
ตอกมัดเขานะ
ฮะ
พุ่นพุ่น ท้องเดือนให้ร้อยเอาให้ กล้องใหม่ผู้ได้ฟังกล้องใหม่
เออได้นะนี่ลงซื้อเนาะ
บ่ผู้กล้องใหม่ จุ่มน้ำก่อน
แม่เด็กน้อยเด็กเน็กก็บ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย
เก่งขนาดเลย
ผู้นั่นวัดปีนหนานี้ เอาแล้ววันนี้
เออเขาก็เป็นเนาะ
บ่อยากฮอดกรุงเทพ
เขาเห็นผู้ใหญ่เฮ็ดเขาจำได้ได้เด็กหน่อย
อืม
เอาย่างมาละบ่ต้องใส่
ต้นครับ ตัวนั้นแล้วสิมาต้มซุปใหญ่ๆกิน
เออแม่นกับหน่อไม้ใหญ่เนาะ
โอ้ยหน่อไม้นั่นละมักสุด
เมื่อนี้ แต่เชื้อซ่อนนี่แหละ
พี่น้อง แม่
โอ้ย
ผัดข้องอ่ะ ข้องใหญ่ๆแล้วไม่ไปเท้าหัว
มันสิบ่เต้นหรอกวะ
อยู่ตั้งหลายคนเต้นทุกกระคุก
ปลาเต้นกับเต้นน้ำปลา
เออหิวโยดไข่ไข่ เอ้ยมวยนี่ มวย ได้ทาง
อะไรทุ่งหญ้า
อันทงย่างมาได้ใจนะ ลาอันทงย่าง
เปลี่ยนกันสอดบ่นี่นะ
เออ
สองขางพี่น้องเปลี่ยนกันสอด
คนที่สอนเก่งก็คือคนที่ตำสา
เออ เขาเป็นมันได้เด็ก
เออ
ไงเด็กก็มี
เออ พี่น้องวิธีตามศาสตร์ทางฝั่งลาว เสื้อ
ได้บ่ห้อยมวยได้บ่จักอันหมอจักแหง
ใช่หอยนะสู
โอ้ยเขาแบกเอามือแล้ว
ไปงมทาได้
หลายเติบอยู่
เออ นี่จะห้อยช่องยางแล้วห้อยจูบแล้วห้อยสายแน่
ฮะบ่เฮิง
ห้อยจูบมันจะลงไง
แต่เทิงฮอดพี่ ตัวมันที่
บ่
นางเบิ่งพี่น้องวิธีตำศาสตร์
เอามาจ้อย
เรียกพ่อ
มาซอยเขาเจ้า
ว่างขี้กายมานะกาเขาตัดมาตัดเอานะเต็มลำรถไถ เบิ่งเอาเฮ้ยอีจอยตามแนวใด
เนี่ยนะมันน้อย
ตำ
เขาจะมานั่น มาเด้เขามาจีกก่อนอันนี้หาหลังมาจีก
เด็กสอดนี่
สอดข้างหน้าสอดว่าพี่ต้องที่สอดพูดอย่าแย่งกันเด้อ
สอดคนละคาง
ห้ามแย่งกัน
สอดคนละคางมันจังแลไว้
เก่งอีหลีสองคน
เออนั่งมันก็บ่รู้เนาะ
บ่แล้วเอาแหวนห้องทางหลุม
เออ
นั่งไม้เอาไป
มันบ่ดังไม้มันกระโยน
ไปเมื่อแล้ว
ได้
กระดาษ
มันจะเมื่อนะคนละวัน
ไอ้โทษเจ้าหน่อยอาซีมาใส่เจ้าลูก
ไปด้วยในรถเนี่ย
อืม
อีแม่ว่าให้เอาตอนยังไงก็เลยเอาตอนนั้น
เอาตาใหญ่ฮะ
คอยละแหย่นะแหย่อะไรผิด
ไปไปไปไม่เอาไว้ ไปเลยนะ
อะไรลืม
ก็สิเมื่อปลาเด้อพี่น้องเอ้ย เมื่อกันเด้อวันนี้ เมื่อกันเด้อ บ่ได้ลืมหยังบ่ บ่ได้ลืมหยังบ่
ไอ้มันน้อยนะเลยส่งเลยแม่ส่งจะโดดโอ้ย
ไปจุกจังหวัดลูกเอาไปใส่จ่อยลาบเบาๆแล้ว
พี่น้องอีจอยมันล่าผู้บ่าว
เทื่อนาพุ่นละมีโอกาส
ปลาก็ปลาแดกกันเด้อ
บัดมีโอกาสเทื่อหน้าก่อน คือสิมาอีก
เออเสียมนี่คือบ่ถามลาวแม่นมวยบ่ได้ถือเสียมเอา
บ่แค่สั้นๆผมเตรียมก็ลงบ่ได้
ลบมันก็ขีบเบิดและขีบมีพอชายใหม่
อ่า
อ่า
ลงบ่ได้บ่ได้นะ
โอ้ย
นั่ง บ๊ายบาย
บ๊ายบายบันดาล โอกาสมาพบกันใหม่
ขอไป
โอ้ย บ้านดอนยานงพี่น้องต่างเมือง
ก็จะมัดอยู่
จะได้เฮาก็สิได้พากันเมืองแล้วพี่น้องพาพี่น้อง
ก็จะลงยางมัดกัน
เบิ่ง เบิ่งอันเบิ่ง วิธีตำสาดทางลาว
ยืนไกลกันเนาะมันก็ดีจากว่าที่เบิ่งแล้วไปจะมาสอน
เออนะได้เบิ่งทางนะ
เอ้ยจี้อยู่แต่สิมานั่นนาทีหนึ่งพุ่น ฮอดแล้ว
ใช้กระเป๋านะ
อ๋อ
รถอีกคันหนึ่ง ยังรถคันหนึ่ง
ก็เดี๋ยวสิลืมนะจ๊ะ กำลังลงเซพี่น้องเอ้ย ทางเมือ หลังจากพาพี่น้องเบิ่งวิธีตำสาดตำผือ แบบฝั่งลาว ตอนนี้ก็ลงเซ สีขวมไปฝั่งพุ่นพี่น้อง เซใหญ่พี่น้อง เซละหาน้ำ
อย่างนี้
โย
เปิดเหยียบขากับบ้านขับได้ สัตว์
อิหยังเขาคือเอิ้นว่าบัก อ้าพี่น้อง บึดจำบึดเนาะ ทีมงานก็เหงาหงอย
กำลังตัดคลิป โอ้ญี่ปุ่น โอ้ย
โทรศัพท์
สบายดีพี่น้อง ไปตากแดดมาแล้วฮอด เริ่มออกฮอดน้ำหลัง
สบายดีพี่น้อง
เฮาก็สิได้ลาคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเอินเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัยคลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย